ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามมาอีกแล้วพี่น้อง ใครเนี่ย สาวสารคามคนเก่าคนเดิมจ้าสาวสารคามคนโก้คนเก่าคนเดิมมาอีกเลยจ้าพี่น้องจ้าอัญญา73จ้าจ้า สล็อตบาร์ คุยอิตาลีนะจ้าพี่น้องที่นี่อิตาลีนะจ้ามาเด้อพี่น้องหมูกระทะเนี่ยกระทะ สาวเมืองอีสานจากบ้านมานานทำงานไกลถิ่นเหมือนนกน้อยที่โบยบินชอบหากินข้ามาคืนรัง มาอยู่เมืองนอกใครๆก็บอกชีวิตดีจัง เพราะคนบ่เห็นเบื้องหลังชีวิตรุงรังบ่เป็นจังคือเว้า เหนื่อยท้อปนหนาวก็ต้องทนเอาชีวิตมาดามได้ผัวจนคนก็เหยียดยามชีวิตมาดามไผว่ามันงาม บางมือนั่งท้อก็ต้องไปต่อห้ามเจ็บห้ามตายครอบครัวรอกินมากมายอยากขอบรรยายความในใจให้ฟัง อยากว่าดังๆเมียฝรั่งก็มีหัวใจ คนเว้าดูถูกมากมายใส่บ้านหลังใหญ่ใส่ รถคันโก ก็จะบอกแล้วว่าขายแดกหมดแล้วใส่ให้ใส่นา ใส่ทองคือบ่ใส่ทอโซ ชีวิตมาดามบ่โกแต่งตัวโลโลคำว่าโกบ่มี ว่าจากใจอีหลีคนมีบ่เข้าใจดอกคนจนนี่เว้าบ่ออกก็เลยอยากบอกอยากเว้าสู่ฟัง ลำบากเพียงไหน ก็ต้องทนไปเพราะคนข้างหลัง ปัญหานั้นมีทุกอย่างมาเด้อมาฟังสิได้ เข้าใจ ลืมเนี่ย <laughs> เอาละเอาละพี่น้องมากินข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ้า เอ้ยพี่น้องว่าซอยสิได้แดกห้าแดกดากเอ้ยใหม่มาแล้วมั้งหมูกูนี่ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ให้ดาอ่ะกินข้าวโดนๆอันยาสิกินเที่ยนึงนะพี่น้อง มาเว่าสู้ฟังอันนั้นอันนี้ละอันยาก็สิไปหาหยอดหลุมเด้อพี่น้อง เดือนหน้านะฮะอันยาก็เปลี่ยนซื้อช่องใหม่นะฮะ มามีผลอย่างดอกพี่น้องเด้อเปลี่ยนซื้อช่องนี่นะแต่ว่า เดี๋ยวใครจะ นี่พี่น้อง หมูกระทะ อันนี้เนื้อแกะนะพี่น้องนะเนื้อแกะนะไม่ใช่เนื้อแพะนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ บาร์บีคิวนะฮะอัญญาซื้อมาเป็นแพ็คนะจ๊ะนี่หมูกระทะนะจ๊ะพี่น้องอัญญาก็จะมีน้ำจิ้มด้วยนะน้ำจิ้มอัญญาทำเองกินเองนะจ๊ะ <laughs> อันนั้นน้ำซุปของอัญญาจ้ะต้มจืดสาหร่ายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วอันนี้ก็มีแต่ผักกันนะพี่น้องมากินแก้มนะฮะแล้วก็ข้าวนะฮะนิดหน่อยกินเป็นถ้วยแบบนี้แหละพี่น้องนะจะได้ไม่อ้วน อ้วนเหมือนเดิมช่วงนี้นะฮะ สะสมไขมันไว้สู้หนาวจ้าพี่น้องหันไปหาผ้าม่านแล้วข่อยเนาะ ใครจะชิงใครก็ชังก็ให้ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไรใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเหยียดใครจะยันแล้วก็ให้ช่างหัวมันแล้วก็ให้ปล่อยเขาไป เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาโลกไปทำไมแย่งชิงแข่งขันสุดท้ายเหมือนกันละต้องไปป่าช้าจะเอาอะไร ฮะ <laughs> จะเอาอะไรกันนักหนากับกูเนี่ย <laughs> ว่าใครจะว่า YouTube มันไม่ดันค่อยนะพี่น้องนะ รำคาญวะพี่น้องบอกกูก็รำคาญอ่ะพี่น้องกินหมูกระทะกินข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆด้วยกันนะฮะ น้ำจิ้มมันยาทำเองนะฮะพี่น้องใส่งาด้วยจ้ะ <laughs> ตลกหน้าตาดีนะจ๊ะ กินดีอร่อยนะจ๊ะพี่น้องทำเองนะฮะอยู่เมืองนอกก็ทำเองอ่ะพี่น้อง แซ่บ อุ้ยเหี่ยทั้งเนาะ <laughs> ข่อยบอกแล้วว่าข่อยไม่อยากกินข้าวโชว์นะฮะ มันเสียเวลาว่าข่อยนะพี่น้อง จะมา แซ่บปะ เดี๋ยวต้มซุปสาหร่ายกันพี่น้อง หน้าตา ลาวแต่ว่ากินอาหารเกาหลีญี่ปุ่น ลูกข่อยคือญี่ปุ่นนะพี่น้องกันข้างบ้านเขาว่า เป็นคนญี่ปุ่นนะบ่แม่นลูกเคืองไทย <laughs> เป่าเรียกตลกให้ฟังพี่น้อง อร่อย อร่อยที่หาย <laughs> อันยาหายไปนานนะฮะ เพื่อนๆนะฮะ คุณแม่เสียนะฮะ ตั้งแต่ เสียได้เดือนนึงแล้วนะพี่น้องนะ แม่บอกไม่ต้องเศร้าต้องโศกหรอกนะทำชีวิตให้ดีเลี้ยงลูกหลานให้โตก็พอนะฮะพี่น้อง ก็ว่านั่นแหละเนาะพี่น้องคนเฮากับมีหม่องนั่นทุกคนนะฮะ อันยาก็เลยเฮ็ดอะไรที่ชอบนะฮะไปที่ชอบที่ชอบในเวลาที่มีชีวิตอยู่จ้ะพี่น้องกูจะไปเล่นที่ชอบที่ชอบ <laughs> ไปหาเงินพี่น้องเด้อ อัญญาก็ประมาณกลางเดือนหน้านะฮะพี่น้อง ลูกอัญญาเปิดเทอมก่อนนะฮะ แล้วอัญญาก็จะไปเฮ็ดคลิปสล็อตนะฮะ แล้วก็เล่าเรื่องชีวิตไปเรื่อยๆจังซี่ละพี่น้อง เล่นไปนำ เว้าไปนำซี่ละ ให้พี่น้องได้เห็นชีวิตอันธาตุแท้ของอัญญานะฮะพี่น้อง ข่อยบ่มีโลกสวยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเว้าแต่โลกความจริงนะจ๊ะ <laughs> เพราะโลกของข่อยบ่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็เว้าโลกสวยได้ละนะพี่น้องเนาะ เงินอยู่ในถุงส่งบ่มีผู้ใดฮู้ดอกนะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เว้าแม่นบ่ล่ะ เว้าเฮ็ดหยัง เว้าเฮ็ดหยังมันเสียเงินพี่น้อง อยู่เฉยๆ นะจ๊ะ ชีวิตบ่โรยด้วยกลีบดอกไม้ ดังใจคิดว่า มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ฝันที่วาดมาก็เลยเปลี่ยนผัน <laughs> ติดคอตายแล้วนะพี่น้องว่านะ ค่อยฮู้ซึ้งแล้วฝรั่งก็คนลำบากคือกันนะจ๊ะ ชีวิตเหน็ดเหนื่อยสู้การสู้งาน เอาความขยันแลกเปลี่ยนเงินตรา เชียดพี่น้อง โออิชิ ยัมมี่ ยัมมี่ พี่น้องนะ สเต็ก สเต็ก สเต็กสไตล์ Korea นะฮะ สเต็ก Korea นะฮะ ซุป Japan <laughs> ซุป Japan นะฮะ คนแดกไทยแลนด์นะฮะ Eating อะไทยแลนด์นะจ๊ะ <laughs> พี่น้องพัฒนาแดกดังเอ้ย หมูกระทะเกาหลี ซุปนะ Japan นะพี่น้อง คนแดกเนี่ยไทยแลนด์นะฮะ <laughs> แต่ว่าไว้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกช่องทั้งใจทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะฮะ พี่น้องใหม่พี่น้องเก่านะฮะ ก็มีน้องๆ ถามมาว่าเพียงย้ายเจ้าคือว่าหาท้ายหมากไม้หมากไรข้างบ้านเจ้าน่ะมีหยังแน่ สิมีหยังก็มีแต่ข่อยผู้เดียวโคโลเนาะพี่น้องเนาะ เฮียนข่อยก็อยู่ชั้นสอง เจ้าข่อยสิปลูกหยังหมากไม้ข่อยก็กินไปตามฤดูกาลนะฮะ มันบ่หลากหลายคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เมืองนอกมันก็อัตคัดนะฮะ แม่นมีเงินก็บ่ได้แดกแล้วพี่น้องลางอย่าง <laughs> อันว่าได้แดกอีหลีเด้อพี่น้อง มีเงินก็ซื้อแดกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าคิดว่าโลกมันสวยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อัญญาก็ฝากคลิปสล็อตด้วยนะพี่น้องนะ ก็เล่นไปเล่าไปชีวิตในแต่ละวันเหมือนเดิมนะฮะพี่น้อง แต่อัญญาก็จะไปทำคลิปข้างนอกไงพี่น้องนะ ไปเล่น ไปทำงาน บ่แม่นไปเล่นพี่น้อง อันนั้นน่ะเครียดกว่าทำงานอีกนะพี่น้องนะ ลุ้นอีกว่ากูจะได้หรือเปล่า แล้วพี่น้องมาช่วยลุ้นบ้างนะ เป็นกำลังใจเพราะข่อยได้หมาน <laughs> แค่นี้เด้อ มันสิหมดเวลาแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะ หมูกระทะ หมูกระแทะดีใส่หน้าข่อยละพี่น้อง <laughs> มาเด้อกินข้าว แล้วใครกินซ้ำนี้แล้วพี่น้องใครกินให้มั่งซ้ำนี้ได้แล้วใครไปกินหลังไม้กัน มียังก็คอมเมนต์ไว้นะฮะยะก็ไปทุกช่องทางใจไปจบครบหมดนะฮะพี่น้องขอบคุณทุกหลักครั้งนะฮะ ทุกนิ้วน้องไหมมึงจะกดไหมฮะมึงจะกดไหมเนี่ยกดไหมไม่กดโดนเนี่ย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 แง่เด้แง่เด้ <laughs> ตอนนี้ได้บาย love you love you มานิ้วเด้อพี่เก้าอ่ะสากข้อหัวดิ <laughs> บายบายคอยกดทุกช่องนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะวัตมหานะฮะไปจบครบทุกช่องนะฮะเป็นกำลังใจให้กันบายบาย see you in clip นะฮะบาย love you love you มา